สวัสดีค่ะ วันมาฆบูชา หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือน 3 เนื่องในโอกาสคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 1,250 รูป มาฆะเป็นชื่อของเดือน 3 มาฆบูชานั้นย่อมาจากคำว่า มาฆบูรณมี แปลว่าการบูชาพระในวันเพ็ญเดือน 3วันมาฆบูชาปีพ.ศ. 2566 ตรงกับวันจันทร์ที่ 6 เดือนมีนาคม ขึ้น 15 ค่ำค่ะ เหตุการณ์สำคัญในวันมาฆบูชานั้น เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต ซึ่งหมายความว่าการประชุมด้วยองค์สี่ กล่าวคือมีเหตุการณ์พิเศษดังต่อไปนี้ 1. เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูปมาประชุมกันที่เวฬุวันวิหารในกรุงราชคฤห์โดยไม่ได้นัดหมาย 2. พระภิกษุสงฆ์เหล่านี้ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น 3. พระภิกษุสงฆ์ทุกองค์ที่ได้มาประชุมในครั้งนี้ ล้วนแต่เป็นผู้ได้บรรลุพระอรหันต์แล้วทุกๆองค์ 4. เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงกำลังเสวยมาฆฤกษ์ค่ะ กิจกรรมในวันมาฆบูชาได้แก่ หากเป็นในครอบครัวก็จะมีการทำความสะอาดบ้าน จัดแต่งที่บูชาประจำบ้าน ชักชวนครอบครัวไปทำบุญตักบาตรค่ะ กิจกรรมในที่ทำงานก็มีการประชาสัมพันธ์ และจัดให้มีการบรรยายธรรม หรือบำเพ็ญประโยชน์ร่วมกัน ทำบุญ ร่วมบำเพ็ญกุศลร่วมกันค่ะ การปฏิบัติตนสำหรับพุทธศาสนิกชน คือในตอนเช้าควรไปทำบุญตักบาตร ไปวัดเพื่อฟังพระธรรมเทศนา จัดสำรับข้าวหวานไปทำบุญถวายภัตตาหาร และช่วงเย็นก็จะมีการฟังพระแสดงพระธรรมเทศนา เจริญสมาธิภาวนา และมีการเวียนเทียนในช่วงค่ำค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ